ปาดเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
อือ มึงมีแต่ปลาขาวปลาขาวหน้าเลยตัวนี้
เนี่ย มันยัง แสดงว่าลูกคอก
โอ้
ลูกคอกมันนี่นั่นคือจุ่มเดียวเลย
ว่านั่นก็ตีเหลี่ยมตีเหลี่ยมกับรุ่นนี้แหละนี่ตี
โอ้ปลาโด นี่พี่น้องมึงปลาโด ลูกปลาโดครับผม
เหลี่ยมเป็นตะไน
อืมลูกก็ดูได้
ได้จักสามสี่โลหรือมั้ง
ลูกปลาโด โอ้
แต่อยู่วงนี้ก็เสียวอยู่
มึงมึงปลาขาวหน้า
แนมไปขึ้นโอ
เออ้
ย
ถึกมองเลย
ลายยังเฮ็
โอ้ดี
ครับพี่น้อง
ดเฮ็ดแต่มองใหม่บัดนี้
ดี ดีแหละผู้เปิดฟังได้
มื้อเช้าพอกันครับ
ผู้ใหญ่
ตอนไปยามเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เรียนเครื่อง
ผู้ลง
รอ
เออ
สนมันเนาะ
ติดตาม
บ่คักปานใดดอกว่ามันบ่ดาน
อันนี้ขอเพิ่นมาปิ้งเด้อพี่น้อง
ซ้ำนี่นี่แนมบ่เห็น
คงจะของมันไปยามอยู่ครับผม ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะวุ่น ฟ้าแจ้งแล้วพุ่น พอกันยามมื้อเช้าเด้อ พี่น้องใกล้สิแจ้งแล้วครับผมหุ่นเรือแต่ละลำจอดเทียบท่าอยู่ครับ
ไล่แห้งหมอกนี่ อันตรายเลย
จักหน่อยก็สิลงยามมองกันแล้วครับ พี่น้องครับเมืองลำนี่เพิ่นได้ปลามา จังกว่าลำแรกครับ นี่นี่อันนี้ลำแรกครับนั่นที่เพิ่นขึ้นมาที่ขอปลาเพิ่นไปปิ้งครับ นี่อันนี้เพิ่นขึ้นมาหันอุ้ยเอาโลก เปิดเขื่อนไหมเด้อพี่น้อง เขาเจ้าหัวก็เปิดเขื่อนเปิงหาปลาลงปลามือแรกครับแนมเห็นดอกครับพี่น้องหมอก หมอกลงหนาจัดเลยครับ อันนี้พ่อครับนี่พ่อเพิ่งใส่ม่องแล้วขึ้นมา ใส่วังหกทุ่มครับเพิ่นเปิดเขื่อนหกทุ่ม ใส่หัวก็แล้ว นี่แหละครับ เรือพ่อ ใส่ไปกับพันแซมครับผม พ่ออันนี้ผู้ใดได้นี่ แซมบ่
นี่ของเพื่อนอยู่นี่
อันนี้ผู้ใดขัน อ่า
นี่ของเพื่อน
เออนี่ของพ่อครับผม โอ้บ่ต่ำกว่าหาโลครับนี่ ใส่แล้วยำกับ
พานแซมเครื่องของ
นี่ในพันแซม เหยียบสีเต็มมันลังโฟมครับ เอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยไปยำน้ำกันเด้อครับผม โอ้พันแซมคือลิ้นกันเถอะวะ
ที่ได้ไปก่อนเนี่ย
ในเมืองหลังอ่านบ่
โอ้ย
หากินมันเถอะ พี่น้อง ตอนนี้ ยังมันไปยามมองเลยครับ เอ่อกำลัง จะไปหับ หับคนอยู่ฝั่งนู้นครับพี่น้อง มากับพันแซมไหมพันแซมภาพเลยครับ เอามากินข้าวกันครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า ผู้เพิ่นพาไปบ้านแหครับผม ไปบ้านแหก็เลยว่าจะไปหามากินข้าวก่อนจังค่อยสิไปยามมองเนาะพี่น้องเนาะ อดยามยามมองยังค่อย เอ่อ เบิ่งกันอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้อง สิหมานบ่ ไป พี่น้อง ทีมงานอีกไอ้ ทีมงานหนึ่งอยู่ทางพุ่นครับ ทีมงานทางพุ่นว่านแหครับผมมาหาว่านแห จะพากันลงว่านล่ะครับจักสิได้หลายบ่หลายยังไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยที่พักพวกผมก็พุ่นอยู่อยู่ฟังพูดแล้วครับ ฟังพูด แล้วก็สิมาหับเพิ่นไปกินข้าวกันสองคนดอกว่า แต่ว่าสิมีทีมงานหนึ่งอี พักประจำอยู่นี่ เพิ่งก็เพิ่งมาพักแล้วพี่น้อง เปิดเขื่อนใหม่นะครับ หลังจากปิดมาสามเดือน ปิดเขื่อนให้ฤดูกาล ไอ้ปลาว่างไข่ครับ ปลาว่างไข่แล้วเพิ่นก็ ปิดไปปิดเขื่อนไปสามเดือนยามนั้นเราก็มาใส่เบ็ดใส่หยังก็ได้ครับใส่มองว่านแหได้หมดครับบัดเพิ่นเปิดเขื่อนแล้ว รอติดตามชมมึง ตอนไปยามเนาะครับเนาะ ยามมองของพ่อ ของพันแซม ไอ้ที่ ว่างั้นเช้ามื้อนั้นของเขาเจ้านะครับของเพิ่นใส่มา ก็ได้ขอเพิ่นว่าปิ้งมา กินกับข้าวช่วงก่อนเช้าแล้วครับเพราะว่าพ่อไปใส่บ่แล้วเที่ยครับมองหลายหัวพี่น้อง <laughs> มองมันหลายหัว บัดพอตา ยามมาก็ได้ก็ได้หลายเติบครับ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องโอ้ยไม้สีฟ้าๆข้างหน้าพุ่นแล้วครับ กระท่อมสีฟ้าๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง จั่งใดก็รอชมเด้อพี่น้องเด้อย่ำยำย่ำ
โอ้ยหามเลยก็ใส่มองอยู่นี่ตัวนี้
ไปล่ะ โอ้นี่นะครับไม้ของพันแซมครับ พันแซมใส่ข้างหน้าพะนะ เห็นไม้เจ้าของห้องหามึงเอ้ยพะนะ <laughs> นี่แหละครับพันแซมใส่อยู่หม่องตอไม้ดำๆ ดึกดีขนาดดึกดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง พันแซมก็ได้หลายเด้อครับ มองสามเส้นสามเส้นสามเส้นเครื่องครับ นี่แคมป์บางนาครับ เป็นแคมป์ของ พี่น้องเฮาอีก ทีมงานหนึ่งแหละครับ ไปเบิ่งเพิ่นสิได้ปลาบ่ครับพวกอันหมู่เพิ่นว่านแหครับพี่น้องไปรอชมครับ มาฮอดแล้วครับผม นี่กำลังตีปลาสูตรกับมี่ครับ ตีปลาสูตรกับมี่พี่น้อง นายพันนบ <laughs> พันนบตีปลาสูตรครับ โอ้ลงไปเลิกๆพุ่นมาตีข้างๆมันสิว่ามีปลาใส่
กูมองแล้วบ่
ฮะ
บ่โอ้ยที่แรกข่อยไปอยู่นี่ข่อยบ่ฮู้ว่าอยู่นี่เนาะข่อยวนบ่อยู่นี่ไปนี่
นี่ละแคมป์ของเราพี่น้อง
ถือว่า
ถือแล้วมองสามเส้นน่ะ
โอ้
เป็นเสียกเลย
ปลดจนปลดจนมือแห้งน่ะ
เล็บฉีกเลยกู
เออเจ็บ
อ้าว
ไปหยัง
มือเลยแหม
เป็นไงครับนี่
ปลดปลาแล้วให้ไปยั่งก็บอกอันไปปลดอยู่พุ่นน่ะ
ถึงมองอ่ะ
ถือครับ
อะไรครับเสียแซมครับ
ในถุงปุ๋ยหนึงแล้วเนาะ
ป้าถึงถุงปุ๋ยหนึงแล้ว
เออ
บ่สิมา
ปะไอ้มองถึงถุงปุ๋ยน่ะ
เออได้ได้ปลาแล้วถุงปุ๋ยหนึงแล้ว
เตี้ยว่ามันมองถึงถุงปุ๋ย
จะปลดบ่ไหวให้สองอ้ายลงไปปลด
นี่พูนพี่น้องสองคน พูนครับ ปลดปลาได้เป็นถุงปุ๋ยเหรอ พันนบ เด็กตัวไปตีตีปลาสูตร
ของมองมาลงไปเสีย
โอ้ยหนาวครับ
ยังเลยยังเลย
ได้พอกินแล้วครับ
ได้สัมผัสได้แต่ตีปลาสูตรได้ยักตัวยัง
ยังเลยครับว่าแต่ลงมือครับนี่ครับ
โอ้
กำลังลงมือ
บ่มีไรบ่มีหยังเลยบ่
บ่ <laughs> ปลาบ่ทันได้เข้ากลุ่มครับ
โอ้ อืม
บ่ทันได้จับกลุ่ม แดดต้องรอแดดอีกจังหน่อย
พี่น้องจำได้ป่ะครับนี่ผู้ใดนี่ นี่ไอ้ดิดได้ครับนายพันดิด
โอ้มือนี่หนาวครับมือนี่ ปลดปลาบ่ไหวเลยนี่กำลัง
มันหนาวไหนเขาเขาพรรษาเลยหนาว <laughs> ช่วงนี้ช่วงเขาพรรษาก็เลยหนาว พุ่นละครับพี่น้องทั้งทั้งหน้าพุ่น
พุ่นอีกสองไอ้เอาปลามาบ่ไหวเอิ้นหมูไปเอา
โอ้โอ้อยู่เรือพุ่นบ่ พูนพี่น้อง
พุ่นน่ะอัดเครื่องมาควนกลุ่มเลยน่ะ
ใช่ล่ะโอ้แน่บ่เห็น โอ้นี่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  พี่น้องถ้ารอมึงเด้อครับเด้อ
กำนันมาแล้วพุ่นมองสองหัวปลดตะตีซี่พุ่นแม่
ท่านกำนันกำลังกลับมาครับจากยามมอง
ถ้ารอชมครับพี่น้อง ปลาครับ
ปลาเสียมมีแต่ตัวทอกาบกาบล่างนี่แม่
มี เอียงกาบล่าง
ปลาเสียม
เต็มไอ้ ลังโฟมเลยครับปลามีตัวใหญ่ครับผม
นี่มาเบิ่งกล้องนี่นะนี่
มองกัน เฮ้ย
มึงถ่าเบิ่ง
ให้พี่น้องมึงเนี่ย
บอกว่าจะของ
ปลาปลาว่านแหนบ่นี่
มึงจะบ่เห็นเลย
โอ
อ้
เบิ่งผืลงาน
อนี่ก็เต็ม
อันนี้ของ
พูนถังน้ำแข็งไปเบิ่งนะพุ่นน่ะ
ตั้งพุ่นอีกเตี้ย
เออ
อันนี้ของ
อันนี้ของกำนันของ
สารวัตร
ปลา
อ๋อของ
กำนัน
โตอันนี้ถือมองคือว่านแหนคือ
กำนัน
มองมองมอง
รักเขานี่
ครับ ของกำนันเลยครับนี่
มองเฮาทั้งนั้นล่ะในเขื่อนนี่
สุดยอดแล้วครับผม โอ้บ่ได้มาว่านแหไปนี่พี่น้องมึงถือปลานิ่นหน่อยดิ้นเต็มเลยโอ้เนี่ยเหยียบแหเพิ่นโอ้ยมึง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  โอ้ยมึงมึงนี่ครับถือปลานิ่นหน่อย พาไปเบิ่งปลาครับพี่น้อง มึงเด้อครับ นี่ใส่ถังน้ำแข็งไว้ โอ้ย ยกเกี่ยวบ่เกียน
นี่ครับ
นั่นพี่น้อง นายพันเขาได้มา นี่พันตั้ง
อืม
สุดยอดแล้วพี่น้อง อันนี้ฝากเพิ่นไว้นะครับเจ้าของ ของเจ้าของก็อยู่ฟังพุ่นแล้วครับน้ำแข็ง
นี่ นี่ของไอ้ดิดนี่
เฮ้ย
ของนายดิดนี่
ปื๊ดนี่พันดิด โอ้ยมึงพี่น้อง สุดยอดครับ พุ่นปลาหมูเขาเจ้าครับปลาหมูเพิ่นได้ โอ้คักคักคัก
แน่นอนครับ
เปิดเคียนไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้เปิดมื้อแรกครับ อันนี้ก็มากันมาหาปลา
นี่หอยจูบนี่
นี่กำลังเฮ็ดแนวกินแนวอยาก
หอยจูบ
เฮ็ดกินยามมื้อเช้าก็สิลงหากันต่อครับผม โอ้คลิปยามคลิปไอ้คลิปนี้คือสิบ่ได้ไปยามให้พี่น้องเบิ่งดอก <laughs> เอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปยามไอ้ม่องกับพ่อกับพันแซม คลิปนี้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน
ปูนปวดอยู่ตั้งแต่ตีสี่อยู่
ฮะ
บ่ทันเขาฟังอยู่
อยู่พุ่นนะ
เออ
ป๊าดสิบ่ได้คักปานหยังติ
แต่ตีสี่แล้วนั่นเอาเรื่องจริง
ป๊าดโธ่ ปดแต่ตีสี่พี่น้องบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่แสดงว่าถือคัก
คุณน่ะ
ผู้ใดผู้ใดปลดอยู่นั่น
เขียน
บักอันกับไผนะ
กับกูยัง
โอ้ลุงยังกับ
แต่ตีสี่นั่น
ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายของกำนันมันครับกำนันก็ได้หลายเด้พี่น้อง
ทำแม่งทำแม่งนี่ผมว่า
มาพี่น้อง
อุ้ยปลาขะแยง
ปลดมาหลายตัวในหม้อง
กำนันมาฮอดแล้วครับ
ปลาขะแยงตัวสำเร็จตัวสองตัวเลย
จากมันใส่ไปได้มองกูไปกองต่อขาดบ่มัน
โอ้
โอ้
เอ้ยตายเบี้ย
นี่บ่ อันนี้ของไผก่อน
ใส่บ่เป็น
ของกำนัน
สวัสดีครับแม่เข็ม
เอา
นี่ครับนี่กำนัน
ครับ
ไอ้เจ้าของใส่เพิ่นขึ้นไอ้ซ้ำนี่มัน
มองสองหัวเนี่ยนี่
ตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายครับนี่
โอ้
ฝีมือฝีมือ
ปลาขาวครับปลาขาว
ท่านกำนัน
ปลาขาวหรือปลาเสียม
เดี๋ยวลุงเดียวผมสิมาไว้
เอา
นี่พี่น้องมึงด้วยครับ
ไปที่ละเราสิพยายามมองแล้วกันมองแล้วละลายหัวกันแน่นั่นน่ะ
นี่นะ
บ่ถาลุงยังบ่
เอาแล้วนี่
ปลาเสียมปลาเสียม
อ่ะเดี๋ยวมึงมึงพี่น้องนี่ครับของ
เอาปลาไว้
กำนันตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายครับผม
ว่า ปลดไหวไหวสองไอ้ไปปลดเอา
สุดยอดแล้วครับ
ไปท่าเรือคนนี้
ไปจุ่มหัวกันปน
ผมจะไปพุ่นคน
ปื๊ด
ไปใช้กับไปรถ
มึงปลาเสียมพี่น้องป๊าดตัวบ่แม่นน้อยๆตัว
ว่าแต่จะ ว่าแต่เที่ยงมา อืม ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
นี่แหละครับ
โอ้ยเห็ดคักปานนั้น เอาเรือกับมันมีลำเดียวเด้ล่ะนั่นเด้เขามาหากันเลยลำนึงนะ
ไปล่ะ
สี่ห้าโมงแรงหมดแล้ว
มึงพี่น้องบรรยากาศครับผมยามมื้อเช้า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจักแล้วมาขอยก็สิยากข่อยอีกมื้อคืนก็บ่มาหับข่อยเนาะ
ว่าสิพาพี่น้องไปยามมองก็สิบ่ได้ไปยามดอก
โอ้ทั่วมาลอยกว่าสายหุ่นขึ้นนี่
เอาไว้คลิปหน้าจังค่อยไปเบิ่งไปยามน้ำกันเนาะ
ยัน
โอ้หา
โอ้ยยันใส่อยู่
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม
เมียเจ้าละ
นาคู่เขาได้หลายเด้ ไอ้ตะออบได้ มองหาพื้นแมันเครื่องลำเรือกันดิ
ปลาอย่าง
หน้าคู่พุ่นน่ะ
ปานม่องสามเส้นหาไหมอู้
ขึ้นแล้วไหนสี่สิบโลแล้ว
สามเส้นหาเนี่ย
เต็ม
มองหกเส้นครับ
ถือคักอีหลีจนได้ขอแล้วมาปิ้ง
ปลา
โอ้
บ่แม่นขอดอกยืมยืม
เต็มเรือ
เราได้ปลาบึกบ่
โอ้ย
<laughs> ยืมปลาเพิ่นมาปิ้งจะเอาไปคืนอยู่
มึงยังมาได้ยาม
เอาคือบ่ใส่
โอ้โชว์คนแม่เนาะ
อ่ะโชว์เนี่ย
เน่าเลยครับประมาณ
เอามาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่นี่จะได้
เอาแบบใดแซม
เอาเทผสมจังซี่แล้วค่อยเอาใส่
ใส่แบบใด
ปาดโธ่
อืม
หึ
นี่ครับ
เทน้ำแข็งผสม
ยกไอ้นั่นเทมานี่เลย
ผู้เดียวได้ครับนี่
นะ
สมได้นี่นะ
เอ้ยปลานี่
เออแล้วค่อย
แม่น
แบบไหนนี่
ค่อยเอาใส่
บ่แซมแม่นบ่
คือก็สั่นเจ้าสิไปค้นจังไดเทไปปลามันสิกองอันนี้
ให้ให้น้ำมันเย็นไหมให้มันมีน้ำกับเย็นเย็นผสมกัน
เจ เอาออกก่อนเนาะเอาปลาออกก่อนเนาะ
นั่นแหละ
มาพุ่น
ปลาจับฝูงติ
สี่โมงแรก
เอา
ได้ล่ะ
นะครับ
มึงพี่น้องมึงมึงยังดิ้นดิ้นอยู่ครับ
ปลาจับฝูงพุ่นน่ะ
เนี่ย ปลาขาวอีไทยยังสดๆดิ้นอยู่ครับ
หา หยังมา
สี่โมงแรกเนอะ
ขอวะ
อู้
เอาใช่
โอ้เฮ็ดไปมึงเฮ็ดไป
ครับ พูดอ่ะปลาดิ้นอยู่ครับ
ข้าวแล้ว
เฮ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปกันเลยครับ
คือได้พายไป
พอกันคลิปหน้าครับไอ้ตอนยามเบ็ดครับผมเอ้ยยามเบ็ดพะนะ
ไพ่บลบตัวเนาะกับไพ่ตัว
ใส่เบ็ดหลายจนไอ้ ติดปากเนาะพี่น้องยามมองครับ เหมือนในพานฝนกำลัง
สั่งลงมาหาเนี่ย
ลงมาเอาก่อนกูสิ
ชิบหายแล้ว
สร้างบ่ลงมาหาว่าติ เว้าถึงสร้างก็พูดล่ะพี่น้องสร้างเพิ่นอยู่สูงๆพุ่น เพิ่นก็ลงมาเที่ยวมาเรื่อยๆครับ
เครื่องอะไรถือว่า
แต่ว่าบัดนี้คนลงมาหลายคนมาหาปลาหาหยังหลายเพิ่นบ่กล้าลงมาดอกครับ
แบบไหนแซมแบบไหนแซมบอกนะ
ครับ หาโมงแรงเด้อ
เออ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง
เทน้ำแข็งออกก่อน
สวัสดีครับผม